สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวที่ออกแบบโดยบริษัท พี จี โฮม นะคะ ข้างหลังดิฉันนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านหลังเนี้ยมีลักษณะเด่นนะคะ จากพื้นนะคะ ที่จะยกระดับประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบค่ะ ส่วนหลังคานะคะ เป็นหลังคาสองชั้นค่ะ ซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ การที่ออกแบบสไตล์เนี่ยค่ะจะทำให้บ้านเนี่ยดูเด่นแล้วก็ดูสง่าขึ้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีฟังก์ชันคือ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านปลายๆค่ะ ไม่ถึง สอง ล้านนะคะ ถ้าสำหรับฟังก์ชันที่ให้มาขนาดนี้ค่ะ กับราคาแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นบ้านที่คุ้มมากๆเลยค่ะ ภายในบ้านนะคะจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะ ตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะมากันที่โซนเฉลียงหน้าบ้านเลยนะคะ โซนนี้นะคะเราให้บันไดมาถึง ห้า ขั้นเลยค่ะ และราวกันตกนะคะเราจับเราทำจากสแตนเลส สามศูนย์สี่ ค่ะ ซึ่งจะไม่ขึ้นสนิมแน่นอนค่ะ โซนหน้าบ้านเฉลียงนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร หรือก็รับแขก หรือเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ค่ะ ในตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากันที่โซนหน้าบ้านกันเลยนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะมีการตกแต่งการดีไซน์นะคะ ที่การเป็นขอบสีขาวแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าการบัวปูนนะคะ ซึ่งการบัวปูนของทาง พี จี โฮม นะคะ เขาจะใส่ใจในรายละเอียดมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าขอบต่างๆเนี่ย มันจะไม่มีการเบี้ยวเอียงเลยนะคะ ส่วนกระจกที่เขาใช้นะคะ จะเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงค่ะ กรองแสงแล้วก็กรอง ยู วี ด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่โถงของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าโถงเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ เราสามารถวางชุดโซฟานะคะ หรือว่าจะ built-in จะเป็นตู้ใส่ของ หรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวีเนี่ยวางได้สบายๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วกระเบื้องที่เราใช้นะคะ จะเป็นกระเบื้องของแกรนิโต้ค่ะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะคะ ค่ะ แล้วทางกระจกเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าทางกระจกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยที่เราใส่มาให้นะคะ เพื่อให้มันรับกับทิศลม เวลาทิศลมหรือทิศแสงเนี่ยมันระบายเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้บ้านเย็นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูห้อง master bedroom กันดีกว่าค่ะ เพราะว่าห้องนี้นะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้นะคะว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่มีพื้นที่กว้างมากๆค่ะ เพราะว่าถือเป็นไฮไลท์ของบ้านนี้เลยนะคะ ค่ะ เราสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แล้วเราก็ยังสามารถ built-in นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเป็น walk-in closet ก็ได้นะคะ โซนนี้ เพราะพื้นที่เขาให้มาเยอะจริงๆค่ะ ค่ะ มาถึงที่ห้องน้ำของ Master Bedroom กันบ้างนะคะ ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ก็แน่นอนค่ะ ยังไงก็ต้องใหญ่แล้วก็ต้องกว้างแน่ๆมากเลยค่ะ เพราะว่าอ่างนะคะที่เราให้มานะคะจะเป็นอ่างไซส์ใหญ่เลยค่ะ และอุปกรณ์ทั้งหมดของในห้องน้ำนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มาจาก American Standard ค่ะ ค่ะ และผนังตรงด้านนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเบิ้ลผนังออกมานะคะ แล้วก็สามารถวางของได้เลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศค่ะ ค่ะ ห้อง bedroom นะคะ แล้วก็จะมีอีก สอง ห้องนั่นเองค่ะ ก็จะมีทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ ค่ะ ขนาดนะคะก็อาจจะรองลงมาจากห้อง master bedroom แค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าห้องข้างในเนี่ยค่ะสามารถวางเตียงแล้วก็ built-in นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าอะไรก็ตามค่ะ สามารถบิวได้อย่างสบายค่ะ พอพื้นที่เราค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ มาถึงห้องน้ำส่วนกลางกันบ้างนะคะ ห้องน้ำส่วนกลางนะคะทาง พี จี Home เนี่ยเขาก็ใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้อะค่ะ ก็ยังเป็นของ American Standard เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเขาก็ได้แบ่งเป็น สาม ฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันโซนล้างหน้านะคะ เป็นฟังก์ชันของโถสุขภัณฑ์ แล้วก็ฟังก์ชันของการอาบน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะ มาในโซนของห้องครัวกันบ้างนะคะ ห้องครัวนะคะทาง พี จี Home นะคะ เราใส่ใจรายละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเคาน์เตอร์นะคะ หรือไม่จะเป็นการหน้าต่างนะคะที่อยู่ในห้องครัวค่ะ มันเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศไปได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถติดฮูดดูดควันให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วมาโซนที่กระเบื้องนะคะ กระเบื้องเนี่ยเรายังใส่ใจติดกระเบื้องนะคะ ตั้งแต่โซนเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยถึงจรดเพดานเลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบบ้านสวยๆ วัสดุเกรดพรีเมียม ราคาไม่แพง มีวิศวกรคุมงานทุกขั้นตอน ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ พี จี Home ของเราได้เลยนะคะ ส่วนข้อมูลการติดต่อเนี่ยเราจะขึ้นให้ทางด้านล่างนะคะ